คนละกูจับข้อซากมากไปเลย
ครับผม ต่อครับผมเดี๋ยวให้ไอ้สัก คนเจียวครับหอมซอยแล้ว ซอยจุเนื้อ งามๆเลยครับผมนี่อ่ะสุดยอด เช็ดแก้วเพียของผม เห็นแล้วคนรอเพิ่น <laughs> หันมาเบิ่งกันดู <laughs> เห็นแหละ
คนหน้าตาดีทำตัวลำบากตัว
ครับผม ครับผมเนี่ยสุดยอด อืมน้ำลายไหล
ขาดยังวะ
ขาดหยัง สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวให้ตาสัก เฮ็ดแจ่วกันครับผมเดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่ง
หนาวหนาวขึ้นฮอดบ้านเฮาก็เลยซอยจุซื่อๆล่ะ ขึ้นฮอดบ้าน
เดี๋ยว
แล่นเสียงกันอยู่บัดนี้เนาะ มันใส่สำนีหรอก
เออนั่นแหละ สุดยอดถ้ามีผักนี่ครบเลยครับเดี๋ยว
ลงลองมาออกกล้องแล้วลูก นั่นเอาอีหลงมาออกกล้องนี่ คูณ แซ่บ เจ็บแซ่บบ่แซ่บมันก็กินเบิดแล้วบัน
สร้างไว้เลย
อันนี้เพี้ยเพี้ยกรุงเทพบ่เป็นตาไส้ดอก ลอยอ่างลางอยู่
ไปแต่ซักปรุงแก้วกันปรุงแก้วกัน เดี๋ยวผมสิพาซิมครับผมบ่ได้กินโดนแล้วเด้แล้วเนาะอ้ายเนาะเราบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
โอ้ยโดนแล้ว บ่มีโอกาส
บ่มีโอกาสนะ
เอออยู่ไสพี่ เจ้ อำหน่อยตื่นยัง ฮะ
บ่ได้กินโดนแล้วครับผม
เจ้สิมาบ่เนี่ย เอาเปิดวิดีโอนี่แหละครับเนี่ย
เจ้าเราบ่อ้าย
แล้วแล้วแล้ว
เสียมดูเจ้าผู้เพชรเสียม
พูดกัน
เสียมมึงดู
โอ้โอ้ปวด
เอากล่องสัตว์สุดยอดครับผม เจียวคมๆเลยมึงครับ
มีพัดติดเที่ยงกินกับ
เอาผมด้วย
แยกอยู่หั่นแหละอีนั่นก็เลย ฮือตับครับยังไงเลยครับสิบอกให้
ลองมึงด้วยเจ้า
เดี๋ยวเอาเรา
มีแนวแก่ไหม
เราขาวจะจวดเลย นี่แหละครับเจ้าขาดบ่ได้กันเลยน่าจวดไป ตับครับยังไง จำเจียว เขาบอกว่าลงไปก่อน
<laughs> บักว่า มันได้พี่
อือหือขมอำลำจับ สุดยอด
คิ้วข่อยดู มาคือให้
คิ้วกูคิ้วกูเออ
ขาดไอ้ของไม่ได้กินดี
บอกเลยว่าธรรมดา
ไม่น่ามันอ่ะดีบอกง่ายเลย ขาดจังบ่
เดี๋ยว ท่านในหูรสชาติ
เออ
ท่านในหูรสชาติ
เรื่องงามงามมือ
แข็งงามเลยนี่ อื้อหือ คักขนาดเลย
เปิดจังหน่อยผมบ่พอ
ได้ยำใบกระท่อมมาว่าหันมาเต็กเรา <laughs> สำคัญ
ครับผม
เอายังเอาเดี๋ยวขาเสีย เอา
ไม่เห็นจะขวดกับอันเกี่ยวด้วยนะ เอาได้ เออตั้งไว้ ตั้งไว้มุม มุมใดก็ได้
มุมตัวนั่งแล้วมันโตมัน
เฮ้ยก็สถานเดียสี
สาดกล้อง
เอาเอาลงอีก
ฮะ
เอาลงอีกมันบ่เห็นอันนั้นเออ
เห็นไป
เออ
เห็นเฮาบ่
บ่เห็นปานใด เออโอเคโอเค
ครับอยู่กินได้ได้ดูเลยเรียนแล้ว
มานี่เห็นเบิดแล้ว
เอายกกันแบบโอ้ยจวด
คักอีหลี ผมบ่ได้เว้าเล่นผมบ่ได้ โดนๆกินเที่ยย่อถ้วยแก้วเลย เอิ้งมา
บ่บ่บ่อยากเอากล้องเมียสิดา
เนื้องามเนื้องาม
ซะร้อยเมียมา ไปซื้อยาให้เขาแล้วกันนี่อะไรเลย
บ่มีใครเห็นดอกกูทันได้ปล่อย มือใหม่บ่แล้วก็ยังสิปล่อยนั่งก่อน
ลงใน YouTube แหม อืม
ยูทูบก็คือเก่าเด้อ
มันบ่เห็นดอก
นั่งนั่งมาพี่มาพี่ฟังพี่เลยทางกันจิกน้ำสิ
ไอ้อิหยังนี่ของอิหยังของเจ้านี่
บ้าอันนี้เป็นสายสร้อย
นี่เดี๋ยวหมองมันขักมันเต็มจอเลย
สวัสดีครับผม โอ้บ่บ่อยากเคลื่อนกล้องปานใด แจ๋วสุดยอดครับ ครับ
เดี๋ยวลูกพี่ก็มาพี่จงก็มาอันนี้
คิวไผนี่
อาหารว่างเลย
มึงแล้ว
บอกไปเรื่อยๆ
เอ้าถามเราเบิ่งเพียง
เออ
ครับผม
เนี่ยเห็นว่ามันนางผีสิให้ทันทีเลย
มีใบอะไรอยู่วะ
ฮะ
มีใบ
ซื้อเขาเจ้ามา
เป็นเมนูที่เด็ดมากๆนะครับ
ซื้อมาร้อยหนึ่งตั้งแต่หลายมื้อเหลืออยู่สามใบ
บ่ได้กินโดนแล้วนะไอ้เฮาบ่ได้กินโดนแล้ว
ย้อน
เนี่ยขาดใบเลยเนี่ย
เอาเบิร์ด เอาเบิร์ดถิ่มไอ้ที่เราซื้อเมื่อได้ซื้อมาแล้วสิเกิดไปเอา
ไปต้มไปต้มคือ
กูบ่ได้หลายปานนั้นมันให้ร้อยหนึ่งให้ สูง
สามสิบใบ
หลายกว่าอยู่หลายกว่าสามสิบอยู่ร้อยหนึ่งครับ ก็เขาเจ้าขายโลเจ็ดแปดร้อย เนี่ย
โอ้แพงบางว่าแต่ก่อนเราถือ
แพง ว่าถ้ามีกระบะเขาเจ้าก็ขี่ไปเก็บเอาไปซื้อ
อยู่ไหน
ปทุม
โอ้ย
นี่เนี่ย
กินแม่
เอา
เอาแม่
เอาเอา
ผู้หวานจ่วยเลยว่าอย่าง
เนี่ย
อืม
บ่อันนี้คันเทนามันใหญ่เด้
อืมคู่สาคู่สา
คู่สา
คู่สามันยังไงกว่าแท่น
เอาเดี๋ยว
เอา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกันครับคิดมากัน
เห็นแล้ว มันแสบอยู่แต่ว่าขึ้นยากย่ำ
อืม
ปวดเขียว ข้าเขียว
ปวดแชร์บ่
มันข้าสองขาง
ฟังว่า
ที่ดิน
ที่บ่ได้ฟักเลือดเอาจิ
จังหวะ
ซื้อเครื่องปั้นเด้อมันจะกินเด้อ
ขนาดว่าท่านเฒ่าได้ตัวเฒ่ายังซ้ำเลย
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อืม
ซ้ำมันซ้ำกันกับมัน
สุดยอดครับผม
ก็สอเดียวกันเลย
เด้อ
หนึ่งมือว่า
ที่แต่ก็เอื้อนอ้ายแล้วเห็นหนวดเห็นเข้ามันไหล
เออ
<laughs> มันเป็นเฒ่า
โอ้ยเห็นปุยไงสิแต่ก่อนนี่
เอา
เหลือตายไป
อ๋อ เด็กงูใส่กูเนาะ
อืม
นี่อยู่นี่อยู่มุมนี่ตะกี้มันมีทางออกไปได้ไอ้สัก
ไป โอ้
ไอ้สักดึกงูใส่กูตะกี้กูย่านงูบ่เด่น
อืม
มันนี่มาโลดมึงใหญ่ซำไหน
เบิ่งมันแต่งตัวมายางมายางเมียนยางดี เดี๋ยวกูจะว่าว่าเพียง บานมึงเอาเลยดิว้าย
แถวออกแล้วเนาะ
แต่ออกเลย โอ้
เอางูมาใส่กูเนาะกูแฮงคนบ่ถือกับงูกับปิงอยู่แล้ว
เออ
เหลือเหลือตายไปเลย
ปิงใหญ่ครับของงู
นี่เลยกูแฮงบ่คนบ่ถือกับงูงูปิงหนึง
น่ะตีเขาโกซ้ำมัน
แต่ว่า
ยืนโดนบ่ได้ มันค่ามันห่างนะครับ
อืม แต่ว่า งูปิงอย่ามาใกล้แต่ตอนเนี้ย ปิงอย่ามาใกล้
โอ้ยงูย่านอยู่เด้อว่ามีพิษ
งูมาเลย
ว่ามีพิษก็ย่านอยู่แล้ว
เอาบ่หยัด
ระยะซึ่งๆหน้านี่
ย่านแล้วย่านมันกัด
อืม เอาเห็นเห็นเขาเห็นมันก่อนตัวแล้ว
ครับผมกินม่วนกันสันเสเฮฮาจักหน่อย นี่
ขาดกักกันไปเลยอีดีนี่เออ
โอ้มาทานขนาดนี้
มาตัน
สุดยอดครับ
เรามาออกกล้องลูก
มันมันยืดยืดออกว่าได้บ่
บ้าดิมันยืดที่ยืดได้ นี่ครับ อันนี้เป็นจุ แก้วขมๆแข็งๆนี่ เดี๋ยวผม
กินไปที่บ้านกินเขาจะบ่เนี่ยเขา
ว้าย กินเขาเลยบ่
เออ
อ๋อ
เอาอุ้ย
เขาห่อนๆ ไปเลือดจุวางนี่นะบ่ลงไปเก็บ
ไปรถ
กินคอกินคอเราก็กินเราได้บ่
เออ
กินคอเราก็กินเราได้บ่
ว่าเจ็บอะไรแล้วจบเจ็บเลยอ่ะ คนน้ำปลามาขันบ่ได้ใส่หรอก
นำแต่เช้าพุ่นบ่เดิน
โอ้ยกินไม่ไปใส่บาตรมากกันไปเลยเอ้า
อืม
เหลือ
งานหลายบ่ซุมื้อ
โอ้บ่มียากมันแรงงานเยอะอยู่เพียงแรงงานเฒ่าแก่เขา
เนี่ย
งาน เราทำมางานหลาย
อ๋อ
มีแต่ข่อยสิหนีไป
ตั้งว่า
หนีไปหาเฮ็ดก่อสร้างนำโจร
โอ้ยเขาบ่ได้ก่อสร้างแล้วมัน
ก่อสร้างได้เงินดีกว่าอีนี้ทุกมื้อนี้
อืม ถ้ามันมีงานต่อเนื่องใครอยู่
อ๋อบ่ต่อเนื่องกันยังยังอันนั้นอยู่เดิยังได้ เหมาแต่ละเที่ยแต่ละงานเนาะ หยุดไป สามสี่ มื้อก็ยังใครอยู่เด้เหมาแต่ละงาน อันขับรถที่โอ้
แต่ว่ามันแซ่บอีหลีเด้
ค่าเครื่องก็เจ็ดร้อยหยุดไปอีกละเป็นอาทิตย์ละ
อืม
<laughs> ก็คือก่อสร้างเนาะก่อสร้างเหมาแล้วก็จบเนาะได้มาเป็นก้อน
เกี่ยวไผ
ไม่ยกว่าหัน
เขายกไปเด้โอ้
อิหยัง อ๋อ เอ้าแก้วมันคือสั่นเหรอ
บ่พอมั้งอะ
<laughs> แก้วมันคือสั่นเหรอ คิดว่าน้ำบ่
แดงบ่
แดง
เที่ยงนี่
อืม
โอ้จะร้องทำไมมันหนวกหู
มัน
ทดสอบเลย อย่าไปเว้าหลายใหญ่ห่าง ไตเติ้ลแรก
กินเขาก็เราซ้ำมักแล้วบัด
บ่ให้กินเอาห้องไว้ซื่อเพราะบ่ได้เอาถาวร
หน่อยไอ้นั่นว่าเนี่ยเขาบอกว่า กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวก็ไล่แขกอีนี้เขากินแล้วที่ว่าเขากินกินเราแล้วมันบ่
ง่วงมัน
เออกินกินแล้วก็
กินเขาบัดนี้ง่วงมัน
กินเขาไปแล้วไปเอามาคุยกับผู้ใดแล้ว
อยากนอนแล้วบัด
อืม เนี่ยมันคือใหญ่เต่าท่านไปไกลส่งไปเติมแท้มันคนกัน <coughs> เอาขึ้นมา
อิหยัง
เอาส่งมันเอา เอาขึ้นมา
อืมเดี๋ยว
ไว้มันหดที่ล่ะ ไฟทูครับแต่ก็หดด้วยส่งกีฬาไหม
ห้อง ห้องว่างไรเนาะ
ฟังไง
ว่าบัดยามมาหาตะกี้มันเต็มไปเบิด
อิหยัง
บางทีว่าสิให้น้าน้อยมาอยู่นี่
ละเสียงดัง
เต็ม
จำได้ห้องว่างอยู่แปดห้องพุ่น
บ่ตะกี้นะ
จะร้องทำไมล่ะคะ
ตะกี้ เต็มไปเบิด
ห้องเนี้ยห้องเนี้ยไม่ไม่ไล่ก็ไม่ออกอ่ะ
โอ้ยจ้างกับปากกาอะไรหรอก ท่วงเงินกูจำมือ โอ้ย ป้าที่ตัววันเหลียแต่หัวโอ้วันวันเหลียแต่หัวเอามามามาลูกพี่มาโอ้ตาย
อ้าย ครับผม อ่าเดี๋ยวทริปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเมนูซอยจุครับอำลาหน้ากล้องในเร็ว
ผู้คน สวัสดีครับ
อำลาหน้ากล้องในเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอำลาหน้ากล้องจะค่ำสองค่ำให้ผู้เพิ่นได้ยินเนี่ยเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้เนื้อนะครับเด้อ
เอาอำลาหน้ากล้องจักหน่อยนะครับ
แซ่บ มาเด้อมาเด้อ
มีแดดดีใส่แว่นตา
เดี๋ยวพี่นั่งก่อน ครับผม
อ่า